อืมตัวใหญ่อยู่ครับ
เห็นตัวพี่น้อง
เดี๋ยวให้บ่าวอ๊อฟก็แกะไปเรื่อยครับ
กุ้งเต้นกุ้งโคโยตี้
คือแล้วเหมียวใส่เสื้อ ตาแบ่งยายลำฟาร์มพู้นแหล้ว
มีโลโก้ว่า <laughs> สวัสดีครับผม มาพอกันแล้วครับวันนี้กับส่องบ่าวอ๊อฟคนใหม่หากินหมานะครับผม นี่ครับวันนี้สีผ้ากับมาใส่ไส้กุ้งเด้อพี่น้อง ใส่ไส้สิ่งพี่น้องใส่กุ้งใส่กับขวดน้ำโคโลลิตเนาะ เอายิบมุงต่อดัก
นี่ครับแบบนี้ครับ
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งบ่าวอ๊อฟนะครับเนี่ย
นี่ไม่ปัก ข้างในก็ใส่เงี้ยแล้วครับพี่น้อง เงี้ยเขากับ ลูกซ้ำลูกนังกระติกนี่ละเนาะ เงี้ยก็เลยประมาณนี้แหละ
เอาเดี๋ยวไปเบิ้งครับว่าบ่าวอ๊อฟใส่แบบใดนะครับ
มาครับพวกนี้ เห็นคล้องกันสั้นสั้นดีพี่น้อง ย้ำใส่กับปัดให้มันแปลกหน่อยเด้อครับผมกุ้งมันจังเหียนี่ได้เขาดีบุญเลย <laughs> แบบเทคนิคไพมันออกว่า ปัดปากมัน นี่ครับต้นนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เสียบไว้นะครับเนี่ย
เดี๋ยวไปจังคือ ฟังมันหันลงหยากจริงไหม
ทางสั้นครับคล้องสั้น
มันดีดดักอีดีมันกลมๆ
เอาครับ ลงมาเบิ่งบ่าวอ๊อฟครับ
เดี๋ยวเขาก็ต้องเห็ดปักยังไง กันเลื่อนนะพี่น้องคู่มันสั้นครับคล้องกันเลย
เนี่ยเราก็ปักเสียบไว้ แบบนี้
ปักแยงๆได้พี่น้องเลย สมมตินี่เพื่อนเนาะเขาก็ปักให้มันโยกสีเลย นี่มันแยงๆนี่ มันโหลดมันอย่างมันกี่มัน
อ๋อปักเอียงลงเนาะ
ปักเยียงให้ดากมันขึ้นยังไงนี่สมมติพื้นดิน โยกเห็น
ให้หัวหักลง
แต่แบงเราบวกมาจังนะกับบ่รู้มัน เป็นน้ำเป็นหยังเถอะดิมันเข่าดียังไง
เทคนิคตะแบงครับ
สืบทอดพี่น้องไอ้เงี้ยไปโรงเรียนกับยอมใส่กุ้งนี่แหละเต้นประถมหมด
<laughs> อันนี้ก็สิใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จนเบิดละสี่สิบหลังหมดแล้วครับ
แม่นครับ เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับจังไดกะ ย้ำเสาพามายามน้ำกันพี่น้องหมานบ่หมานกะถ้าเบิ่งมื้อเช้าบ่ล่ะครับผมเอาใส่ไปหมดขึ้นละ
เอาถ้าเบิ่งตอนมายามนะครับ นี่ครับได้เวลามายามแล้วครับยามมื้อเช้าครับ นี่ก็ บ่ได้มา แบบเช้าปานใดเนาะครับ ก็มาสวยแหน่จักหน่อยเราก็ บ่ได้ใส่ไปขายนะครับเราใส่ไปกินก็บ่ต้องฟ้าวมายาม ไปครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งบ่าวไปยามนะครับเป็นจั่งใด
โอ้ยบักหอยไหล
หลังแรกครับ มีอยู่
โอ้ได้อยู่ ยี่สิบตัวอยู่พี่น้องหลังหนึ่งก็เลย
ตัวใหญ่อยู่ครับนี่
กุ้งตัวงามอยู่ ไปครับยับเรื่อยๆ
โอ้
โอ้หลังนี่ตึกปลาซิว
ปลาซิวหลายครับ
ปลาซิวเพียบเลยหลังนี่
พูดนะโอ้โหมีแต่ปลาซิวเลยดิ
ซิว หางแดงปลาซิวล้วนเลยบ่มีกุ้งเลย
โอ้โห
กุ้งอยู่สองสามตัว
อ๋อเดี๋ยวปลาซิวนำครับเพิ่นน่ะ
ซิวหางแดง
โอ้ ดินแดงแดงเลย โอ้นี่เบิ่งใกล้ๆครับ อันนี้ปลาซิวครับ
ซิวปลาขาวนะ อันนี้ยังบ่ทันเห็นดอกครับพี่น้อง
ใส่
เราถ้าไปเบิ่งบัตรเทียบ <laughs> ไม่เห็นชัด
นี่ครับก็เอาใส่กระสอบไปนะครับ อ๋อเดี๋ยวเราจังสิไปเทอยู่เถียงนะครับ
โอ้หลังนี้หลายอยู่
โอ้นี่ก็พอได้อยู่ครับ นี่ละ
สำนีตื้อมันก็หลายหลังก็ได้หลายดอก
นี่หลังนี้เห็นปลาซิวเต็มเลยครับ โอ้ปลาซิว
ปลาซิวกับกุ้งผสมกัน
เฮ้ยปลาซิวก็บ่ได้หลายติมื้อนี้ <laughs> รวมๆกันหลายๆหลังครับ อืมได้อยู่ครับ
โอ้หลังนี้ตัวใหญ่อยู่เห็นว่าพี่น้อง
บ่เคยเห็นมาได้เนาะครับเดี๋ยวไปถ่าเบิ่งพุ่นล่ะครับตอนเทพุ่นล่ะครับนี่แหละครับก็ได้หลังละเล็กละน้อยก็ผสมกันไปเนาะครับ รวมๆกันแล้วก็สิได้หลายอยู่เนาะ
ในอยู่จากที่จะหลังซ้ำนี่ก็สิได้หลายอยู่นี่ของแท้เด้พี่น้องนี่ เขาใกล้ไว้ดินี่
โอ้
หมามวยครับ <laughs>
มาใหม่
มาเท่ากันบอกตำแย่เนาะ
เออตรงนี้ <laughs> ขั้นเป็นขั้นนะครับ
โอ้ยบักหอยมันอันหมด กุ้งเขาบ่ได้
คลองคลองนี่หอยหลายนะครับ
คันบ่อันก็สิได้หลายอยู่แต่หลัง
เห็นกุ้งอยู่ครับนี่อยู่ข้างใน เดี๋ยวให้บ่าวอ๊อฟมาเอาขึ้นนะครับ
หอยปิดปาก
อืมตัวใหญ่อยู่ครับ
นี่อยู่ มันเป็นน้ำอยู่มันเหลียวบ่เห็น เห็นตัวพี่น้อง
อู้ยไปซิวครับ
เดี๋ยวลองให้ว่าถอนทั้งนี้มึง จังสิเห็น
เบียครับ
กุ้งมันซิว
เดี๋ยวไปซิวหลายมื้อนี้
ซิวหางแดง กุ้งอย่างนี้สะสมกัน
นี่ก็เบิดครบสี่สิบหลังแล้วนะครับนี่
ครบแล้วครับ
ใช้สิ่งของบ่าวอ๊อฟครับเป็นแบบนี้นะครับ
หลังละนิดละน้อยผสมกันครับ
ว่าได้กินนี่ด้วยครับนี่
อืม
เดี๋ยวถ้าไปเบิ้งตอนเทนะครับ ว่าสิร่วมกันเราสิได้หลายปานใดนะครับ ไปครับกลับเถียงเขาครับ
จบเร็วนั่นละ
เอามาเถียงแล้วครับ เดี๋ยวสิเทเบิ้งนะครับนี่
เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อน
เหมียว เหมียว คือแล้วเหมียวใส่เสื้อ ตาแบ่งยายลำฟาร์มขึ้นแล้ว
มีโลโก้ว่า
มีโลโก้ความแล้วเหมียว
หลังถึกแน่หลังถึกหลังบ่ถึกแล้วพี่น้องเอ้ยหมานบ่หมาน
นี่ก็รวมๆกันแล้วก็คือสิได้หลายอยู่นะครับมื้อนี้
งานอยู่ครับ
พอได้กุ้งเต้นอยู่ครับ
ซิว
<laughs> เดี๋ยวให้บ่าวอ๊อฟกับแกไปเรื่อยครับ อ๋อตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ลูกปลาบู
อ้ายกับเอื้อยบ่อิหยังก่อนอัน <laughs> ปลาบูทอง
ตัวน้อยครับ
มันตายแล้วบุ มันดิ้นบ่บุ
เนี่ยครับ เนี่ยปลาซิวหลายครับนี่ ปลาซิวหางแดงตัวงามเลยครับ
สีดำสีดำชื่อดอลล่าร์
นี่แหละครับผม
โอ้
ผลงานมันนี่ กุ้งเต้น กุ้งโคโยตี้ นี่
โอ้ยหลายอยู่ครับ
ได้เยอะครับ กุ้งเต้นเงี้ยตำหุงเนาะ ได้เยอะครับหมานอยู่ดอก
นี่แหละครับร่วมกันสี่สิบหลัง ก็ได้หลายครับถ้ามี หลายหลังก็นี่แห้งสิได้หลายก็นี่นะครับนี่แต่ละมื้อ
นี่ครับ นี่แหละครับผมวันนี้พาไปใส่กุ้ง จังไดคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้อง ฝาก กดไลค์กดแชร์ <laughs> กดติดตามนะครับ บ่าวอ๊อฟครับคนผู้ฮ้ายหากินหมาน ในคลิปนี้ฝากไว้นี่นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ